สวัสดีครับ มาพบกับช่องแป๋ม สตอรี่ครับ วันนี้มาอยู่ที่อู่ศิษย์พ่อเสือการช่างบางเลนนครปฐมครับ รถตีดินใหม่ครับ อู่ศิษย์พ่อเสือนะฮะ ส่งจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ อันนี้ที่มีเสร็จแล้วอยู่ สามคันครับคุณผู้ชม เห็นบอกว่าส่งพรุ่งนี้ครับ หางสามเมตรเป็นตัวมาตรฐานนะฮะ เดี๋ยวนี้เป็นหางสามเมตรซะส่วนใหญ่นะครับ ท้ายสแตนเลสครับ เครื่องยนต์ก็เป็น Hino พี สิบเอ็ด เหมือนเดิมครับ ปัจจุบันนี้ทุกวันนี้รถตีดินก็จะเป็นเครื่อง Hino พี สิบเอ็ด ใช้กันเป็นมาตรฐานนะฮะ ส่วนใหญ่ครับ ตัวเดินก็เป็นตัว สิบสอง ทั่วไปครับ โรลเลอร์ก็ สิบเอ็ด ลูก โซ่ก็แต่ละคันก็อยู่ที่ สี่สิบแปด ข้อนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องแบตเตอรี่ครับ เครื่องยนต์ สามร้อยหกสิบ ครับ เอฟ ซี ชอบถามครับ ว่าเครื่องยนต์เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็บอกไปเครื่องยนต์อยู่ที่แสนแปดแรงม้าครับ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับคุณผู้ชม แสนแปดนั้นเราล้อเล่นครับ มีผานดันดินหน้าครับ ตัวนี้เป็นเรดาร์ครับ ไฟหน้าเขาเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คุณผู้ชมเขามีไฟ ไฟด้านหน้าข้างล่างนะครับ เป็นสปอตไลท์ครับ นี่ฮะ หลบเข้าไปในรูครับ หน้าเขาทรงบึกบึนครับ ดุดัน ไฟตานี่ฮะ สไตล์ศิษย์พ่อเสือการช่าง ช่วงหน้าเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ นี่ ดูเห็นโลโก้สแตนเลสเขาเลยฮะ ยี่ห้อเขาใส่เทอร์โบครับ เทอร์โบแล้วก็มีอินเตอร์ครับ อินเตอร์คูลเลอร์ ด้านหน้าครับ กลางนี้ก็จะเป็น ตัวระบายความร้อนของไฮดรอลิกนะครับ แล้วก็มีหม้อน้ำครับ ดูการเชื่อมของเขาครับ เชื่อมทูบครับ ลอยแนว แน่นหนาแข็งแรงครับ ฐานช่วงล่างหลักก็เป็นเหล็กนะครับ เหล็กแบบหนาครับ ของแรงบางเลนครับ ปั๊มตัวนี้เป็นอีตันครับ ทางที่ดินนี้ก็จะมีตัวรูปดินครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาควบคุมโดยน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับ Made in Thailand ครับ Thailand ไม่แพ้ใครครับถังลมครับ ถังลมซ่อนไว้ด้านหลัง นี่ก็จะเป็นแผงคอยร้อนของแอร์ครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวเงาครับ เลดเงา ต่างแค่เลดด้านกับเลดเงานะครับ คันนี้ก็เป็นปั๊มอีตันเหมือนกันตัวเดิมสิบสอง หางสามเมตรเหมือนกัน ไฟหน้าก็เหมือนกันครับ เป็นโฉมเดียวกัน ตรงหางตีดินนี้นะฮะเขาก็จะมีตัว เลาะชายคันนานะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อยู่ด้านขวารถ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงก็อยู่ด้านซ้ายรถนะครับ นี่ภายในครับ ช่างกิ๊กศิษย์พ่อเสือ โลโก้ของเขา ตัวนี้เป็นตู้ sub ครับ sub bass เสียงเครื่องเสียงครับ control control ตัวเดินอยู่ขวามือครับ นี่ก็จะเป็นนี่นะฮะ ด้านหน้าคอนโซล ก็จะมีจอครับจอแสดงสถานะ กล้องส่องด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราติดไว้ตรงไหนบ้างไม่ยังไม่แน่ใจฮะ สวิตช์ สตาร์ทแล้วก็สวิตช์ไฟ เนี่ย แสดงสถานะ เทอร์โบด้วยหรือเปล่า boost ครับนี่ฮะมีครับ แล้วก็รอบเครื่องยนต์ แอมป์กระแสไดชาร์จแล้วก็เป็นอุณหภูมิความร้อนครับความร้อนหม้อน้ำครับ พร้อมครับ สวิตช์ควบคุมต่างๆ ตัวนี้เป็น control เลี้ยงหางครับยกหางวางหาง ตัวอย่างนี้เนี่ยเป็นคันเร่งนะครับ แล้วตัวสั้นสองอันนี้ก็จะเป็น control รูปดินซ้ายขวาครับอยู่ที่หางนะครับ ช่องนี้ก็เป็นช่องของ แอร์ครับแล้วก็มีเครื่องเสียง เกียร์อยู่ตรงกลางนี้ครับคันเกียร์ ผ่านด้านดินนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าลูกค้าจะสั่งหรือไม่สั่งนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นกรองน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ กรองน้ำมันดีเซลครับ ดีเซลหรือว่าโซล่า คอมแอร์ มีคอมแอร์ครับ นี่ก็จะเป็น หม้อน้ำหม้อพักหม้อน้ำ สามร้อยหกสิบ เอช พี แรงม้าครับ ปั๊มยกหางครับ ตัวนี้ครับ ติดไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ปั๊มตัวเดิน นี่นะฮะ ถังน้ำมัน อยู่ซ้ายรถครับ คันนี้เขาประตูเปิดฝั่งเดียวนะฮะ ฝั่งขวาครับ วันนี้วันอาทิตย์นะฮะ ใครอยากมาทำงานก็มาครับ นี่ช่างประกอบหางโรตารี่ตีดิน ทางนี้ประกอบคนเดียวครับ วันนี้วันอาทิตย์ไม่พักเหรอครับ
ไม่พักครับวันอาทิตย์เจ็ดแรง
หรือว่าลูกพี่สั่งบังคับให้มา
วันที่นี่วันอาทิตย์พี่ให้สี่แรงอ่ะ
ให้ฟรีแรงเลย
ให้สี่แรง
โอ้ พิเศษเลยมาครับ เชื่อมอะไรครับ
ครับผม
ตัวนี้คือทำหน้าที่อะไรฮะ
มัน เขาเรียกอะไรอะตัว
ตึงโซ่
กันโซ่อ่ากันโซ่มันสะบัดอะครับ
ครับ
อ่าเวลานั้นก็มีน็อตตั้งขันแตะเข้าไป
น็อตบังคับยัน
อ่ามันมันไม่เชิงเป็นตัวตั้งโซ่มันเป็นแบบแค่แตะไว้กันโซ่มันสะบัดเลย
ครับ
เออ
อ๋อ ประคอง
ถ้าบางคนเขาไม่รู้ว่าไปขันตึงเนี้ยมัน
ขันตึงไปก็ไม่ดี
เออมันเคยมีคนขันตึงแล้วแล้วเนี้ยมันมันตึงจัดอะมันสั่นหมดเลย
โอ้ เพราะว่ามันให้ตัวไม่ได้
อ่าใช่ครับเขาเข้าใจผิดไงว่ามันเป็นตัวตั้งโซ่มันเป็นเป็นแค่ตัวแตะโซ่ไว้กันมันสะบัดเลย
ครับ อ๋อ แตะสอบ แตะโซ่ไว้
อ่าเพราะว่า
ไม่ใช่เป็นตัวตึงโซ่
อ่าเพราะว่ามันเวลายิ่งใช้โซ่ก็ยิ่งยืดเนี่ยเพราะนั้นมันก็ยอบหย่อนเยอะเวลานั้นมันก็สะบัดอย่างเงี้ยเวลาก็
ครับ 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 นี่ก็เป็น เพลา เพลาใบตีดินนะฮะ ช่างกิ๊กครับวันอาทิตย์ก็ทำงานนะฮะ ก็จะมาไม่กี่คน มีช่างเทอร์โบนะฮะ ช่างเทอร์โบนี้ เงินค่าแรงน่าจะสูงนะครับ ช่างเทอร์โบ
นั่งดูนู่น
นะครับ
นั่งดู
อ๋อ อันนี้ช่างประกอบ นี่ช่างเทอร์โบ
นู่นนั่งดูบัวนั่งอยู่นู่น
อ๋อ นี่นี่ อันนี้เป็นคนประกอบใช่ไหมฮะ ยี่ห้ออะไรครับ เทอร์โบยี่ห้ออะไรฮะ
โอเซ
เนี่ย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 ดูดูยี่ห้อเลยฮะ
โมเซ่
โฮเซตครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ พี สิบเอ็ด นี่ก็ขึ้นอยู่ครับคันนู้นก็ขึ้นอยู่ เราประกอบเสร็จแล้วก็ส่งเรื่อยๆครับ ทั้งปีครับ วันอาทิตย์ทำงานแล้ววันจันทร์พรุ่งนี้ทำงานไหมฮะ ไม่มีวันหยุดเลย เราก็อาศัยช่วงจังหวะลูกพี่เผลอเราก็ พักบ้างใช่ไหม
อ่า
ก็ต้องเป็นสูตรเนาะ
แล้วตามคนโน้นคนโน้นทักอ้วน
นะฮะ
แต่คนนั้น
อันนี้อันนี้ใคร คนประกอบ อ๋อช่างประกอบเรา เสร็จแล้วล่ะครับเทอร์โบกี่ตัว ใส่สองตัวเลย โอ้โหคันนี้เทอร์โบสองตัว รถตีดินเทอร์โบสองตัวครับ นี่นะฮะดูโครงสร้างที่เขายังไม่ได้ปิด อินเตอร์อยู่ด้านหน้าครับ oil ระบายความร้อนน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ต่อด้วย หม้อน้ำครับหม้อน้ำจะใหญ่ครับสแตนเลสครับ นี่เราขึ้นมาดูด้านบนหน่อยฮะที่เขายังไม่ได้วาง หัว คนขับหัวแอร์นะฮะ มองเห็นโครงสร้างเขา ระบบสายต่างๆครับไฮดรอลิก อาจจะมองดูแบบวุ่นวายซับซ้อนสับสนนะฮะแต่ก็ ทำตามระบบทุกจุดครับ คนทำประจำก็จะเข้าใจนะฮะ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ช่องแป๋ม สตอรี่ขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับอู่ศิษย์พ่อเสือการช่างครับ นี่ฮะช่างกิกเขา ยุ่งงานครับ โอ้เดี๋ยวฟังเสียงเขาหน่อยฮะ เดี๋ยวเขาจะปรับจูนครับปรับจูน ปั๊มเชื้อเพลิงครับ ปั๊มยี่สิบสาม อีตันครับ ให้ช่างจูนครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ